สวัสดีครับสวัสดีครับผม NJ Studio วันนี้ก็จะมา นี่ดูช่องเราเลย ทุกคนดูช่องเราเด้ เนี่ยเขียนคำว่า NJ Studio วันนี้ วันนี้ก็จะมา ทำอะไรครับทำคอนเทนต์อะไรครับ ทุกคนเรามี เรามีช่องไหนมั่งครับ ทุกคนดูคลิปยอดนิยมเลยครับทุกคน ทุกคนยอดนิยมในปีนี้ นี่ทุกคน เนี่ยดูเบื้องหลังเลย ทุกคนดูเบื้องหลังเรานะช่องเราอะ NJ Studio ทุกคนวันนี้ วันนี้ทำ vlog ถึงวันที่สิบเลยครับทุกคนถึงวันที่สิบเลยทุกคน เรามีอะไรให้ดูครับทุกคน เรามี <laughs> ทุกคน เราต้องมีอะไรด้วยครับ นี่ไงเห็นเปล่า ทุกคนเรามีอะไรให้ดูเลยครับ ทุกคน ทำ vlog อี พี สามสิบหก ทุกคนนี่เลย นี่ NJ Studio Vlog อี พี สามสิบหกเจอกัน ฝน ฝนตกเลยทุกคนนี่ผ่านมาหนึ่งวันเลย ฝนตก ชิบหายแล้วกูแมวก็นอนฝนก็ตก ทุกอย่างแม่งเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม ทุกอย่างแม่งเป็นอย่างนี้ ทุกคนนี่ไงแมวก็นอนอยู่อ่ะเห็นไหม มันนอนอยู่เลย ตอนนี้แมวมันนอนอยู่ แล้วทำอะไรดีอ่ะ เห็นไหมได้ยินเสียงฟ้าผ่าเปล่าอ่ะ โอเค แล้วก็ ทำอะไรดีครับ ช่วงฝนตกอ่ะ คือ ช่วง นี้วันสุดท้ายแล้วอ่ะ นี่เลย เดี๋ยวลงคลิปตอนบ่ายต่อเลยครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วครับทุกคน โอ้โห เนี่ยเห็นไหมเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือ นี่หรือว่า นี่น้ำลง น้ำลงพื้นเนี่ยฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นเปล่าอ่ะ ทุกคนว่าบ้านถนนลื่นเลยครับทุกคน